มุ่งหน้ากลับบ้านกันเถิด หนังสือเฝ้าเดี่ยวประจำวัน ของเอเลน จี ไวท์ พระเยซูจะเสด็จมาในเร็ววันและเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะพบพระองค์อย่างสันติสุข โอ้ช่างเป็นศักดิ์ศรียิ่งใหญ่มากปานไร ที่จะเห็นพระองค์และได้รับการต้อนรับในฐานะผู้ที่พระองค์ทรงไถ่ให้รอด เรารอคอยพระองค์มานานแล้วแต่ความหวังของเราต้องไม่ดับลง หากเราเพียงได้เห็นพระเจ้าพระราชาในความงดงามของพระองค์แล้ว เราจะได้รับพระพรไปตลอดกาล Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansion bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. มีปราสาทแสนประหลาดงามวิไล เพียงเชื่อมันตาของฉันเห็นแต่ไกล หน้าเบื้องบนมีบิดาทรงเตรียมที่ และทรงคอยทุกเวลาด้วยยินดี แสนเบิกบานอีกไม่นาน เราจะพบประสบการณ์ในสวรรค์ แสนเบิกบาน อีกไม่นาน เราจะพบประสบกัน ใน สวรรค์ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนมหาสวรรค์ ขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน 2 กุมภาพันธ์ สายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันขาด ทางของพระเจ้าอันยิ่งใหญ่และลึกลับซึ่งไม่มีใครปฏิเสธได้ก็คือพระเจ้าทรงปรากฏในเนื้อหนัง 1 ทิโมธีบทที่3ข้อ16 โดยชีวิตและความมรณาของพระองค์ พระคริสต์ทรงปฏิบัติกิจสำเร็จลุล่วงมากยิ่งไปกว่าการบูรณะความเสียหายที่เกิดจากบาปให้กลับคืนมา ซาตานมีเป้าหมายแยกพระเจ้ากับมนุษย์ไปตลอดชั่วนิรันดร์ แต่ในพระคริสต์เราติดสนิทกับพระเจ้าได้มากยิ่งกว่าก่อนที่เราจะล้มลงในบาปเสียอีก ในการรับสภาพธรรมชาติมนุษย์ของเรานั้น พระผู้ช่วยให้รอดทรงเชื่อมสัมพันธ์กับมนุษย์ด้วยสายสัมพันธ์ที่จะไม่มีวันขาดตลอดไป พระองค์ทรงเชื่อมโยงกับเราตลอดนิรันดร์กาล พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ยอห์นบทที่3ข้อ16 พระเจ้าประทานพระองค์ไม่เพียงเพื่อแบกรับบาปของเราและสิ้นพระชนด้วยการเป็นเครื่องถวายบูชาไถ่บาปของเราเท่านั้น แต่พระเจ้าประทานพระองค์แก่มวลมนุษยชาติที่ล้มลงในบาปด้วย พระเจ้าประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แก่ครอบครัวของมนุษยชาติและรักษาสภาพธรรมชาติมนุษย์ของพระองค์ไว้ตลอดไปเพื่อให้เรามั่นใจในการเป็นที่ปรึกษาแห่งสันติสุขอันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของพระองค์ นี่คือพระสัญญาที่พระเจ้าจะทรงปฏิบัติกิจให้สำเร็จ พระเจ้าทรงรับธรรมชาติมนุษย์ไว้ผ่านทางพระบุตรของพระองค์ และทรงนำธรรมชาติมนุษย์นี้ขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นสูงที่สุด บัดนี้บุตรมนุษย์ทรงร่วมประทับบัลลังก์ของจักรวาล เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็นพระองค์นี้คือผู้ไกล่เกลี่ยระหว่างพระเจ้ากับมนุษยชาติ พระหัตถ์ของพระองค์ทรงวางอยู่บนทั้งสองสภาพ พระองค์ผู้ทรงบริสุทธิ์ปราศจากอุบายไร้มลทินแยกจากคนบาปทั้งหลายไม่ทรงละอายที่จะทรงเรียกเราเป็นพี่น้องฮีบรูบทที่7ข้อ26บทที่2ข้อ11ในพระคริสต์ครอบครัวของโลกและครอบครัวของสวรรค์ผูกพันเข้าด้วยกัน พระคริสต์ผู้ทรงรับพระสิริแล้วทรงเป็นพระเชษฐาของเรา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ทรงประดิษฐานขึ้นในท่ามกลางมวลมนุษย์ และพระอุระของพระเจ้าแห่งรักที่ไม่มีขอบเขตจำกัดโอบกอดมนุษยชาติไว้ ความรักที่ยอมเสียสละตนทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในโลกและสวรรค์ได้เข้าร่วมสัมพันธ์กับพระผู้ทรงสร้างของพวกเขาด้วยสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันเสื่อมสลายไป พระราชกิจแห่งการทรงช่วยให้รอดจะสำเร็จสมบูรณ์ ที่ไหนมีบาปปรากฏมากที่นั่นจะมีพระคุณไพบูลย์ยิ่งขึ้นมากกว่านั้น โรมบทที่5ข้อ20โลกใบนี้ที่ซาตานอ้างว่าเป็นของเขาจะไม่เพียงแค่ได้รับการไถ่กลับคืนมาเท่านั้น แต่ยังจะได้รับการยกชูให้สูงขึ้น โลกใบเล็กๆของเราซึ่งอยู่ภายใต้การสาปแช่งของบาปและเป็นเพียงจุดดำจุดหนึ่งในบรรดาสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างอย่างสง่างามนั้นจะได้รับเกียรติเหนือโลกอื่นๆในจักรวาลของพระเจ้าณที่นี้ที่ซึ่งพระบุตรของพระเจ้าทรงมาอาศัยในท่ามกลางมนุษยชาติที่ซึ่งกษัตริย์แห่งรัศมีภาพทรงดำรงชีวิตทรงทนทุกข์และวายพระชน ณที่นี่เมื่อพระองค์จะทรงทำสรรพสิ่งให้ใหม่แล้ว พระนิเวศของพระเจ้าจะมาตั้งอยู่ท่ามกลางมนุษย์ พระองค์จะประทับกับเขาทั้งหลายพวกเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์พระเจ้าเองจะสถิตกับเขา และจะทรงเป็นพระเจ้าของเขา และขณะเมื่อผู้ที่ได้รับความรอดเดินภายใต้แสงสว่างของพระเจ้าตลอดทุกยุคทุกสมัยอย่างไม่รู้สิ้นสุดนั้นพวกเขาจะสรรเสริญพระองค์สำหรับพระเจ้าพระผู้ทรงเป็นของประทานเหลือที่จะพรรณนา อิมมานูเอลพระเจ้าสถิตกับเรา ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกหนี้ของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายเหตุว่าอาณาจักรและฤทธิเดชและสง่าราศีเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คราวเมื่อแต่เสียงสนั่นเวลาโลกนี้ไม่มีต่อไปกลับเป็นอรุณใหม่แจ่มใสวิไลนิรันดร์ ในครานั้นเราผู้ชอบธรรมจะเข้าอาศัยไกลฟังนาทีเมื่อพระองค์ทรงเรียกชื่อฉันฉันอยู่ที่นั่น คนชอบธรรมทั้งหลายที่ตายในองค์พระคริสต์ชีวิตจะคืนและพระองค์จะทรงรับไปไว้ในสวรรค์ ศิษย์พระองค์ที่ทรงเลือกสรรจะอยู่ที่นั่นสำราญเรื่องรื่นเมื่อพระองค์ทรงเรียกชื่อฉันฉันอยู่ที่นั่น เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์เมื่อพระองค์ทรงเรียกในสวรรค์ พระองค์ทรงเรียกในสวรรค์ฉันอยู่ที่นั่น Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansion bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. มีปราสาทแสนประหลาดงามวิไล เพียงเชื่อมันตาของฉันเห็นแต่ไกล หน้าเบื้องบนมีบิดาทรงเตรียมที่ และทรงคอยทุกเวลาด้วยยินดี แสนเบิกบานอีกไม่นาน เราจะพบประสบการณ์ในสวรรค์ แสนเบิกบาน อีกไม่นาน เราจะพบประสบกัน ใน สวรรค์ There's a land beyond the river that they call the sweet forever, and will only reach that shore by fate's decree. One by one will gain the portal, there to dwell with the immortal, when they ring the golden bells for you and me. Don't you hear the bells now ringing? Don't you hear the angels singing? This the glory, hallelujah, jubilee. In that far off sweet forever, just beyond the shining river, when they ring the golden bells for you and me. We shall know no sin or sorrow in that heaven of tomorrow, when our hearts shall sail beyond the silvery sea. We shall only know the blessing of our Father's sweet caressing, when they ring the golden bells for you and me.